สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นแล้วก็กระแสที่คิดว่าสังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอ ขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เช้าๆ เวลากาแฟ 7 โมงเช้า เวลานี้อากาศกำลังดีค่ะพี่น้องค่ะ 10 องศาในเช้านี้ ตะเว็นกำลังโผล่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มานั่งเว้าไปแวะกับพี่น้อง เวลาเช้าๆ นี่ล่ะค่ะ เวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องเจ้าขา อ่ะ แวดวงหมอลำนะคะพี่น้องคะ ขอเกาะหน่อยนะคะ เสี่ยบี้ เห็นด้วยกับเสี่ยบี้ล่ะค่ะพี่น้องเจ้าขา ตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อนะคะ เห็นด้วยเรื่องอะไร ทำไมถึงเห็นด้วยกับเสี่ยบี้ เกาะเสี่ยบี้นี่แหละ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละค่ะพี่น้องเจ้าขา อย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะมีเมื่อวานทำการเกาะกระแสของแสงทองฟินแลนด์แล้วได้รับความนิยมชมชอบก็เยอะเหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องค่ะ คราวนี้ในฐานะที่เราเองเป็นคอหมอลำอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องค่ะ เป็นคอหมอลำ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ก็อย่างที่ว่ามันก็เลยเป็นแนวทางที่เห็นด้วยกับเสี่ยบี้ในกรณีที่เสี่ยออกมาพูดคุยชื่นชมอย่างนั้นแล้วกันในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเราก็เห็นตั้งแต่ที่เกิดดราม่าขึ้นมา ว่าจะเป็นการนู่นนี่นั่น เป็นการติเพื่อก่อหรือเป็นการอะไรต่างๆ โอเค นั่นคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอย่างนี้แล้วกันน่ะนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ที่หม่อมแม่เห็นเนี่ย หม่อมแม่ก็เห็นการพัฒนาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องๆ ทีมงานในวง ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอก ไม่ว่าจะเป็นใครผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงที่อยู่บนเวทีขึ้นเวที ก็มีการพัฒนา มีการกระตือรือร้นอย่างนั้นก็แล้วกันน่ะนะคะพี่น้องคะ ซึ่งการที่มันพัฒนาแบบนี้ให้เราเห็น แล้วก็มันเป็นการใส่ใจ มันเป็นการที่สื่อไปถึงผู้บริหารอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะพี่น้องคะ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่ากับการที่โอเค มีกระแสดราม่ามา มีกระแสนู่นนี่นะ ติเพื่อก่อ แล้วก็เป็นกระแสอาจจะมีทางลบทางบวก คนคิดลบคิดต่าง คิดบวกคิดลบอะไรต่างๆ คิดเห็นด้วยเห็นต่าง มันก็มีอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หลังจากที่ After Shock แล้วเนี่ย มันมีการพัฒนาขึ้นค่ะพี่น้องคะ พัฒนาขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ มันก็ส่อถึงว่าผู้นำผู้บริหารอย่างบอสโจนี่ก็แสดงว่าการติชมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร ก็สามารถที่จะรับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงพัฒนา อาจจะไม่ได้มากไม่มาย เพราะว่าเขาพัฒนาอยู่แล้ว แต่การที่หนึ่งเสียงหนึ่งสาย หรือเป็นกระแสมานู่นนี่นั่น ทำให้เกิดปัญหา หรือทำให้คาใจ หรือทำให้ผู้คนพูดถึงอะไรอย่างไรนั่น ก็นำสิ่งต่างๆ พวกนี้มาปรับปรุง ซึ่งเราเห็นอย่างไร เห็นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่ที่มีดราม่ามาเนาะพี่น้องเนาะ ใครๆ ก็ถ้าคนติดตามแวดวงหมอลำนี่แหละ โดยเฉพาะเกาะติดสถานการณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะนะคะพี่น้องค่ะ มันก็มียูทูบเบอร์ช่องดังอ่ะจริง ๆ แล้วก็บอกว่าจะไม่พูดถึงแต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องขาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนาะการพูดถึงการเอ่ยถึงมันเป็นสิ่งที่ดีก็น่าเอ่ยน่าพูดอะนะคะ มียูทูบเบอร์ช่องดังคนหนึ่งอย่างที่ก็คือชื่อเสี่ยบี้ Official นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมีการติเพื่อก่อแล้วก็ได้เอาคำติเพื่อก่อนั่นส่วนหนึ่งอย่างนั้นแล้วกันมาปรับปรุงในวง ซึ่งแสดงให้เราเห็นเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแหละค่ะพี่น้องค่ะแสดงออกมาเห็นอย่างไร อย่างเช่นน้องไม่ว่าจะเป็น ผู้ เป็นพระเอกนางเอกหรือเป็นผู้ที่ร่วมในตรงนั้นเป็นพระเอกรองหรือพระเอกระดับต้นๆของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกไม่ว่าจะเป็นน้องก้อยไม่น้องวัด ไม่ว่าจะเป็นเข็ม ไม่ว่าจะเป็นวรชัย ไม่ว่าจะเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นฮอตดี้ไม่ว่าจะเป็นหลายคนที่ไม่ว่าปันปันเหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องขาน้องก้อยเหมือนกัน ก็คือการพัฒนาการลำอย่างเช่นก็คงจะเป็นในแนวทางของลำเพลินอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องขาพอตอนนี้ก็บอสโจมีการจัดสรรปันส่วน <laughs> จัดสรรปันส่วนไม่ว่าจะหาครูหา ผู้หลักผู้ใหญ่หาผู้ที่ปรมาจารย์ในแวดวงหมอลำมา commentator หรือไม่ก็มาฝึกมาอบรม แล้วก็พาน้องบางคนพระเอกนางเอก อย่างเช่นก้อยอย่างเช่นน้องน้องก้อยน้องวัดเนี่ยก็พาไป ฝากตัวไว้กับคงกับครูไปเรียนไปรู้หมอลำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็เป็นการที่ต่างๆ พวกนี้แหละค่ะ มันเป็นการที่แสดงคนที่เราดูอยู่ข้างนอกข้างนอกเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าโอเค มีการปรับปรุงมีการพัฒนาขึ้นจริงเห็นจริง แล้วก็ เขาเรียกอะไรไวทันเหตุการณ์ก็ว่าได้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าการพัฒนามันก็แสดงให้เห็น เช่นเอาน้องขึ้นมาบนเวทีแต่ละคนแล้วก็มีคณะกรรมการมีครูบาอาจารย์มานั่ง commentator แล้วก็มีติเพื่อก่อมาพูดมาเล่ามาแสดงความคิดเห็น มาติมาชม ให้เห็นว่าโอเค ต้องพัฒนาแต่ละคนเป็นแบบไหนให้ร้องให้ฟัง ให้รำให้ดูให้ แสดง เดี่ยวๆ หรือไม่ก็บางคนก็จับมาคู่กันที่เราเห็นบนเวทีที่มีการฝึกซ้อมนั่นนะคะพี่น้องคะนั่นเป็นสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งที่ชื่นชมเหมือนเสี่ยบี้พูดนั่นแหละค่ะ เมื่อวานหมอแม่เพิ่งมาฟังเมื่อเช้าอะนะคะ <laughs> เมื่อวานเสี่ยบี้มีการพูดแล้วก็ชื่นชม เห็นน้องพัฒนาก็ยินดีดีใจดีใจด้วย ชื่นชมด้วย ในการที่เห็นองค์กรพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เห็นสีหน้าแววตาน้องทุกคนอยู่ในวงหมอแม่ก็เห็นเหมือนกันนะคะ นี่ทำไมถึงบอกว่าเห็นด้วยกับเสี่ยบี้เพราะว่าการที่วิเคราะห์วิจารณ์ของเสี่ยบี้ในคลิปล่าสุดตะกี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านเมื่อคืนน่ะนะคะพี่น้องคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองที่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ชื่นชมอย่างยิ่งว่าน้องๆในวงพัฒนา มันก็ส่งผลถึงบอสโจว่าผู้นำผู้บริหารบอสใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นนักบริหารชั้นเยี่ยมที่อะไรที่พอปรับปรุงหรือมันเป็นแนวทางของเขาอยู่แล้วคำว่าลำเพลินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคำว่าลำเพลินเนี่ยมันก็ต้องมีร่ายการรำการร้องการอะไรจิบจับจิบจับนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นการพัฒนาที่หม่อมแม่มองว่าเป็นสิ่งที่นำเอาคำติชมนำเอาที่เป็นกระแสกระแสทำให้เกิดดราม่าทำให้เกิดอันนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะทำให้เกิดแล้วก็เขาพัฒนาเห็นชัดๆเลยว่ามีการพัฒนาขึ้นแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องจริง ซึ่งเราก็ดูอย่างหมอแม่เองหมอแม่ก็เห็นสีหน้าแววตาของน้องมีการใส่ใจ มีการตื่นเต้นในการที่จะมาแสดง มาซ้อมมาบทมารำตามที่ยื่นสคริปต์ยื่นบทให้แต่ละคนได้บทอะไรอย่างไร แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายช่อง หรือไม่ก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้นสังกัดเอง มีการออกมาเผยแพร่ ให้เราเห็นว่ามีการซ้อมคนนี้ซ้อมคนนี้มีการทยอยลงคลิป แต่ละคลิปก็มีคนดูเป็นหลักหมื่นๆอย่างที่ว่านั่นก็คือความที่แสดงออกมาให้เห็น แล้วก็ FC เป็นคนชม เป็นคนวิว เป็นคนดูได้ให้ความสนใจอยู่มากมายเหมือนกันนะคะพี่น้องคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแต่ละคนออกมาแล้วก็มีการตื่นเต้น สีหน้าแววตาการร่ายการลำการรำแต่ละคนก็พัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้มากเพียงแต่ว่าใส่ใจ ความตั้งใจความใส่ใจของแต่ละคนก็จะมองเห็นตรงนั้น แล้วที่สำคัญก็คือภาพโดยรวมนี่ก็คือน้องๆในวงในทีมงานในองค์กรนี้พัฒนาขึ้นเห็นได้ทันตาค่ะพี่น้องค่ะว่ากับการที่เราจะมีแนวนโยบาย เช่นบอสโจพยายามที่จะนำคณะไปในด้านที่เน้นที่ลำเพลินเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาก็เป็นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะพอมันเป็นกระแสมาโอเค มันก็คือมาอยู่ในช่วงนี้พอดีมาปรับมาปรุงมาแก้ไขมา action ขึ้นทันตาเห็นนี่ก็คือเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำทีมงานผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ขอชื่นชม ชื่นชมเหมือนเสี่ยบี้ทำคลิปนั่นแหละค่ะมีการที่เห็นได้ชัดน้องทุกคนมีการกระตือรือร้น น้องทุกคนมีการสีหน้าแววตายิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือการพร้อมที่จะปรับปรุง นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นจริงๆนะคะพี่น้องคะมันก็เหมือนกับเห็นด้วยกับเสี่ยบี้นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่หม่อมแม่เองก็ชื่นชมชื่นชมนะคะพี่น้องคะพัฒนาก็อยากเห็นการองค์กรนี้พัฒนาเพราะเราเป็น FC เราเป็นคนที่ให้ใจ แล้วก็วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยที่ผู้นำทีมงานอย่างบอสโจเนี่ยผู้นำผู้บริหารอย่างบอสโจนี่ก็เป็นอันดับถือว่าเป็นอันดับต้นของวงการหมอลำที่มีการพัฒนาที่ในโซเชียลมีเดียนี่ให้ความนิยมชมชอบแล้วก็สนใจ ถ้าเป็นหมอลำวงใหญ่ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะพี่น้องคะในการที่ได้รับความนิยมชมชอบจาก FC จากทั่วโลก แล้วก็ถ้าพูดถึงแวดวงหมอลำก็วงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะที่เสียไม่ได้เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันในเมืองไทยนะคะ แล้วก็พัฒนาไม่หยุดพัฒนาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราก็มองเห็นนะคะพี่น้องคะติเพื่อก่อแล้วก็ดราม่าทำให้เกิดก็วงนี้แหละค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ เราเป็นผู้ชมผู้ฟังที่เห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้เห็นการพัฒนาชัดเจนขึ้นแล้วก็ไวแล้วก็เป็นการที่ องค์กรพัฒนาแบบสามัคคีพัฒนาอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะอันนี้มันก็เป็นสื่อไปถึงผู้บริหารอย่างบอสโจนายแน่มากนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เห็นใจชื่นชมอย่างนั้นแล้วกันชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะเป็นการชื่นชมด้วยส่วนตัวแล้วชอบอยู่แล้วนะคะแต่นั่นก็คือพัฒนาแบบนี้แล้วเป็นสิ่งที่ถูกใจนายแน่มากอย่างที่ว่าบอสโจนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เมื่อ 2-3 วันเมื่อวันที่ 9 มีการออก MV ใหม่แล้วก็จะปล่อยเพลงออกมาวันที่ 19 เดือน 9 อย่างที่ว่ารอดูนะคะพี่น้องคะฝากพี่น้องทุกคนว่า เพลงสู่เกาเนี่ยจะอะไรอย่างไรแค่ไหนจะปังเหมือนไออะไรนะจบแบบเท่ๆไหมคิดว่าคงจะปังนะคะเพราะว่ามีน้องเวียงเข้ามาด้วยแล้วก็มีคนเล่น MV เยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นผู้คนที่เราสนใจด้วยก็คงจะปังเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะปังกว่าเดิมหรือเปล่ารอดู 19 นี้นะคะพี่น้องค่ะก็ฝากอันนี้ก็คืออยู่ในใจเสมอขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ